ข่าวต่อไปนะคะเป็นข่าวของเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะได้มีการมอบเบี้ยยังชีพประจำปีงบประมาณ 2557 วันที่ 10 ตุลาคม 2556 เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนได้ออกมอบเงินเบี้ยยังชีพประจำปีงบประมาณ 2557 ในช่วงเวลา 9:30 น.ถึง 11 น.เพื่อมอบเบี้ยยังชีพให้กับผู้มีสิทธิ์ที่ชุมชนกาดเก่า ชุมชนกลางเวียง และชุมชนปางล้อค่ะและในวันพรุ่งนี้นะคะวันที่ 11 ตุลาคม ทางเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนก็ได้กำหนดมอบเบี้ยยังชีพให้กับชุมชนหนองจองคำ ชุมชนตะวันออก ชุมชนดอนเจดี และในเดือนพฤศจิกายน 2556 ถึงเดือนกันยายน 2557 ก็จะมีการมอบเบี้ยยังชีพทุกวันที่ 4 ของเดือนที่ชุมชนกาดเก่า ชุมชนกลางเวียง และชุมชนปางล้อนะคะและทุกวันที่ 5 ของเดือนค่ะก็จะมีการมอบเบี้ยยังชีพที่ชุมชนหนองจองคำ ชุมชนตะวันออก ชุมชนดอนเจดี ในเวลาเดียวกันคือช่วงเวลา 9:30 น.ถึง 11 น.นะคะซึ่งกำหนดการก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามความเหมาะสมหากมีการเปลี่ยนแปลงทางเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนก็จะมีการแจ้งให้ทราบเป็นครั้งครั้งไปค่ะ ค่ะนั่นก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆของทางสำนักงานเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนนะคะนั่นก็คือโครงการการมอบเบี้ยยังชีพให้กับผู้ที่มีสิทธิ์ในชุมชนต่างๆในเขตเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนค่ะ